สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทาง ของพ่อย่ากันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็หลุดหลุดก็มาตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่หนึ่งธันวานี่ สองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วบ่เข้าเด้อพี่น้องหลุด อยู่บ่ล่ะ โอ้อยู่อยู่ โอ้คือนอนเบิงคักแต่พ่อ คือนอนเบิง คือนอนเบิงคือนอนเบิงคักแต่ อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
อ่ามัน
เป็นไงพ่อคืออั่น คือว่าถิ่มเงินสี่ห้าหมื่น
ซื้อชี้หาล่างไปเลยวะ
โอ้บ่ขึ้นบนเลยบ่ แต่ว่าให้ผมบ่มีที่สี่ห้า
มาแล้วมาให้แต่สี่สอง
ให้แต่เออแม่น
สี่ สี่แปดที่มัน
โอ้พ่อบ่ให้สุดเต็มไว้
บอกว่ามันสองสีมาเนี่ยนะ แล้วก็ว่าแปดสีมาอยู่หลักหน่วยเนี่ย ก็สิมาไล่จังซั่น ก็สิให้สามแปด แปดห้า วันแปดสีมา
วานแปดขี่มาบ่มา เป็นบัญชีกับหาบัดมา
จังว่าจังได้งวดนี้ก็ยังว่า
บัดพ่อไปซื้อคือยังไปซื้อสี่ห้า
ไล่รักแล้วบัด รักสามก็ไล่รัก รักที่ก็ไล่รักเนี่ย
ซื้อเลขซื้อเลขซื้อซื้อตารางที่
จะลองว่า
สี่ห้าซื้อราง
โอ้ยกะว่า
ป้าพ่อซื้อเลขจังใดคือยังเงิน อันคือซื้อเลขจังใด
กะว่ามันสิเป็นร่างนั่นล่ะ
เป็นแต่เสียดายเงินเนาะแม่เนาะ
เป็นแต่เสียดายล่ะซื้อบ่อยากได้
เอ่อซื้อบ่อยากได้
อืม
ซื้อบ่อยากได้ตัวซื้อจังซื้อตารางมาได้แม่ ปาดเลขถูกบ่ได้เงิน
บ่
ปาด
คนลังมาถามกินเหล้าทื่อๆด้วย จากบ้านใด
คนถามกินเหล้าเทื่อๆน่ะ
จากบ้านใดบ้านใดไปลังมา
ลังมาถามกินเหล้า
เออ
เอาเลขบ่ถูก
เขาว่าถือเด้
เขาว่าถูกโอ
แต่ว่าซื้อเลข้
ย เนาะ ปาดพ่อ
นาย
โอ้หลาย หลายงวดแล้วพ่อซื้อเลขนะ
เออหลายงวดแล้ว
เออเลขถูกบ่ได้เงินแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้พ่อคือบ่กันทุนไว้เนี่ย
จัก
โอ้ เอาจกตำรามาแล้วพี่น้องเอาพ่ออันวิ่งวิ่งตัวใดพ่อบนล่าง ตำรานี่เอาใส่ถุงไว้ตลอดตัวนี้
บานี้ สองกับเก้า
สองกับเก้า สองกับเก้านี่พ่อมักตัวใดนี่
มักมุติตัวนะ
มักทั้งสองตัวบ่งวดนี่
คืออยู่บ่
บ่มีตัวเน้นเลยบ่
คืออยู่บ่คืออะไร
คืออยู่นั่นแหล้ว
คือก็ซื้ออย่าว่าบ่ซื้อเด้
โอ้ย เอาพ่อมักตัวใดสองกับเก้านี่คือมักต่อๆกันนั่นบ่
บ้านนี้ อันนี้ สองนั่น ศูนย์สอง
อืม
เอาสองคือเก้าได้
อันขั้นสองมา
ศูนย์สอง
อันสองศูนย์นั่นบ่
ศูนย์สอง
ศูนย์สองกับแต่กับบนล่างไปกับเพื่อเก่าน่ะ ศูนย์สอง
สามสอง
สามสอง ครับ
หกสอง
หกสอง
ห้านี่เก้านี่
บัดนี้ติดเก้าได้พ่อบัดนี้
ห้าเก้า
ห้าเก้า
หกเก้า
หกเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า สามตัวไม่จะคูบ่พ่อ สามตัวหลักร้อยเอาตัวไหนมาใส่ หลักร้อยนี่
จำเลยเนาะ
มีอยู่คู่ถงบ่ได้เด้ เอาใส่ไว้คู่ถงบ่ได้เด้
ต้องให้หลักร้อยมันนะ
หลักร้อยพ่อตัวใด
คิดว่าอะไรแบบไม่ได้
อืมคือว่าเริ่มเนาะบัดนี้ จกมาหลายๆใบบ่มีบ่ได้เขียนไว้บ่
บ่
อืม
อันนี้สิเอาให้อันนี้เอาให้ไปใช้ถุงไว้อัน
โอ้อันนี้ว่าอันนี้เอาให้ใส่ถุงไว้ถ้าเบิ่ง
อ่า
อืม สองมาหลักอืม
อำนวย
อืม อืม
หกสองศูนย์สองนะตัวมันสิไป
โอ้สองเป็นหลักหน่วยดิ อันนี้พ่อมักตัวไหนนี่พ่อนี่
ศูนย์สองหกสอง
โอ้ศูนย์สองหกสอง โอ้พ่อวงกลมไว้แล้ว เอาพ่อวงกลมไว้คือยังไงเน้นติดสองหมดได้หรอนี่
สองอยู่
พ่อคือเน้นติดสองหมด
หกสอง
แต่ก็ระวังสามสองนั่นไม่ได้ล่ะ
มันไงก็แล้วแต่แล้ว
เลขพี่เลขน้องว่าเพราะว่านี่ นี่ใบน้อยๆที่พ่อให้ผมนี่ พ่อวงกลมที่สามสองน้ำตัวนี้
เออวงกลมอยู่ตามมันนั่นแต่ว่ามันแต่ว่า
อืม แต่ว่าแต่ว่าตัวมักคักๆมันศูนย์สองกับ หกสองที
อ่าแต่ว่าเลขนั้น เลขล่างเลขล่างนั่นคันว่าหาเก้ากับ
เดี๋ยว พ่อว่างไว้นี่
แปดเก้า
เลขส่วนล่างนั่น
ล่างหกห้าเก้าอันอันห้าเก้าหก แปดเก้า
แปดเก้าที่อันขั้นมันเป็น
มันเป็น
อันขั้นเป็นล่าง
เป็นล่าง ว่าจะทิ้งทั้งบนทั้งล่างมันงวด
อืม
ว่าจะเล่นหนักเดี๋ยวงวด
โอ้ วันนี้ยังว่าสิจัดหนักก็เก่าอยู่
หนักเก่าแต่มันเสียหลายแหละ
โอ้ย มันบ่เป็นตาเสียก็ให้มันเสียไว้เนาะแม่ อ่าซื้อเลขได้ไปซื้อสี่หาล่างไว้นี่แม่ สวยขี้ไล่กับกันบนไว้เนี่ยก็บ่
ครับมันบก
ล่างไว้
อืม
มาที่สาม
อันคือ อันคือยังย้ายเห็นบ่ซื้อซื้อลอตเตอรี่สี่หาบ่ได้เดิหั่น เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ศูนย์สี่ห้านะเลขท้ายมัน มันก็มาออกสี่ห้าบนมันก็บ่ได้แล้วเนาะ
คันออก
ลอตเตอรี่บ่ได้เด้อลอตเตอรี่
คันออกคันออกเรื่องล่างกันได้
เออออกออกเลขล่างอันย้ายน่ะก็สิได้คือกันนั่น
แม่น
<laughs> มันไปขึ้นบน
มาบ่ซื้อจักเทื่อเช้าซื้อล่ะ
ได้ยาก เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ พ่อให้วิ่ง บนล่างน่ะคือสองกับเก้าน้ำหนักเท่าๆกัน พ่อเพิ่นมักทั้งสองทั้งเก้า ส่วนจับคู่ก็คือ ศูนย์สองสามสองหกสอง ห้าเก้าหกเก้าแล้วก็แปดเก้า
สิเล่นห้าตัวเท่านั้นเลยนะ
หาตัวตัวใด
ห้าห้าห้าเก้าแปดเก้ากับมัน
ตัวหกเก้าก็งามอยู่บ่เอาบ่
บ่
อืม แต่ว่าลงให้ เอฟ ซี เตือนบ่
กับสามสอง
โอ้อัน พีไอ
ให้
ซี เพิ่นมักเนาะ
ให้เออห้าเป็นมา
เออ
ให้มันครบสามตัวซื้อ
เออให้เออ ให้มันเต็มสูตรเต็มสูตรมันล่ะ
สี่เก้ามันก็เป็นได้ว่าหลังเราเป็นมันจะเป็น
อืม ขั้นบ่มักพ่อจับคู่ก็มาใส่สองกับเก้าได้เนาะ
ได้
ได้ เพราะว่าเลขพ่อก็เลขวิ่งก็ลดยากอยู่ โดนโดนพลาดที่หนึ่งเลขวิ่งนะ
แต่ว่า มันถือชุงวดอยู่แต่ว่าบ่บ่ให้ คำว่ามันสิมันสิถือเอาให้ถูกกงมันไปเลยนะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าพ่อขี่งวดนี้ขี่เอาเขียวขึ้นมันบ่นี่ศูนย์สองกับหกสองนี่
ศูนย์สองกับหกสอง
ระวังตะเลขพี่เลขน้องนะพ่อ เห็นบ่มันออกสี่ห้าระวังตะสามสองสองสามนี่แหละ
สองสาม สองสามบ่เป็นเป็นสามสองสองอยู่ท้ายกันยังว่า
อืม เว้าอยู่นี่พ่ออันให้ตรงๆเลยมันบ่บ่ต้องกลับเลยบ่นี่
บ่
แม่นบ่
อ่าก็แล้วจะสิกลับว่า
เอาแล้วแต่สิกลับแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าอันของพ่อเฮ็ดมานี่สองมันสิอยู่หลักหน่วย
มีหน่วย
แต่ว่าพี่น้องเฮาก็กลับไปนำในใจคือพ่อเลยล่ะเพราะว่าพลาดหลายงวดล่ะ ซื้อเลขบ่กลับ ว่ามันแทบคุงวดน่ะ งวดก่อนก็ว่าซื้อบ่กลับ แม่นบ่แม่
แม่น
ว่าถือเลขคู่งวดเลขเขาคู่งวดคู่งวดแต่ว่าบ่ได้เงินเขา
มันใจหาตัวนี่แหละงวดนี้
อืม
ไปซื้อมาหาตัวนี่แหละ
โอ้พ่อสิซื้อห้าตัวแต่ว่าหกเก้าพ่อสิบ่ซื้อ
บ่
อืม พ่อมั่นใจกาว่าเกี่ยวขึ้นงวดนี้เลยเห็นบ่
มันมันจะเป็นหกสองสี่หก
อันนี้เป็นหกสองที
อืม
อ้ามั่นใจคักที่เกี่ยวขึ้นงวดนี้แล้วว่าท่าน
เลข เลขมันมางามอยู่งวดนี้
อืม พ่อว่าเลขมางามว่าคิดจังไดก็
คันกลับก็คือให้กลับอันเก้าห้ากับเก้าแปด
โอ้คันกลับ
คันกลับนะซึ่งนี่ว่าบ่ให้กลับแหละ
อืมให้ว่า สองอยู่หลักหน่วยให้ว่า ให้ว่าตรงๆแล้วแล้วเนาะหลักสองนี่ เลขติดสองนี่สองอยู่หลักหน่วยนี่
สองหลักหน่วย
ศูนย์สองสามสองหกสองนี่ ตรงๆรอดบนล่างตรงๆไปเลย
คันสองบ่อยู่หลักหน่วยแล้วก็ เก้าสิอยู่หลักหน่วยอีกละ
อืม
มันจะเป็นหาเก้าหรือแปดเก้า
อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้เด้อ คันมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กัน คันบ่มักเฮาก็ผ่าน แต่ว่าพ่อเพิ่นเขียวขึ้นงวดนี้ล่ะพ่อเพิ่นว่ามั่นใจ มั่นใจคุกงวดนั่นล่ะแต่ว่าหันบ่ได้เงินเขา
ถือ ถือไม่ต้องถือ
แม่นบ่แม่ผมผมบอกตรงๆซื้อจังซี่เด้เพราะว่าเลขพ่อเขาคุกงวดซื้อถือคุกงวดแต่บ่ได้เงินเขานี่ ซื้อบนซื้อบนขึ้นล่าง
ซื้อ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่แหล้วก็
อ่าซื้อบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่
ไม่จักเป็นจังได๋มัน บ่เคยซื้อกันคูณจักเทื่อ
อืม คันมักตัวใดก็คือโยนใส่ล่างเลย
มันใช้ล่างมักล่าง
มักล่างก็ใส่ล่าง
ใช้ล่างมักบนอืม
โอ้ย บ่เอาผม
ก็มันสิเป็นนั่นก็มันสิเป็นล่างนะบ่ มันเลขอ้ายเลขน้องกันก็ก็เลยเป็นบนนะ
อืม
คันออกตัวอื่นนี่เป็นล่างโลดเลขนะ คันสีอื่นได้
กันสีอื่นจะเป็นล่างเลย
อืม เป็นล่าง
งวดนี้นะให้คูณบนล่างเด้อ
อ่ะพ่อขอบคุณอะไรครับผมสวัสดีครับเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม
เอารถงวดนี่มันใจ
มั่นใจเอาเล่นบ่
อืมเอาเลย
เฮ็ดอันซุ่มที่ฝากไว้สิได้ขึ้นมัด
ได้ คันซื้อหลายเด้คันซื้อหน่อยก็ได้หน่อยเนี่ย
<laughs> เออแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่แต่ว่ามันก็ตามแห้งเฮาเด้
อ่า
เออไปขี่ตามสร้างบ่ได้ที่สร้างมันตัวใหญ่มันก็ขี่ก้อนใหญ่เนาะแม่ เฮาผู้น้อยเฮาก้อนน้อยก็เอาตามน้อยเฮาแหล้ว
แต่ว่า ถ้าฟังเบิ่งแต่ว่าถ้าฟังเบิ่งเลขเขาสิมาว่า